ไปกันที่กำแพงเพชรค่ะมีชายคนหนึ่งทำทีเข้าไปซื้อบุหรี่ ปรากฏว่าจังหวะที่เจ้าของร้านเผลอๆเนี่ยชักปืนออกมาแล้วก็มีการแย่งยื้อยุดกันอยู่พักหนึ่งเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นหนึ่งนัดแต่ไม่มีใครได้รับอันตรายนะคะหลังจากนั้นตำรวจตามไปจับตัวถามว่าทำทำไมแบบนี้เขาบอกว่าเขาอยากติดคุกค่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ขออภัยคุณผู้ชมยามเช้านะคะเสียงปืนดังจริงๆเราฟังเองเรายังตกใจเลยนะเป็นกล้องวงจรปิดที่จับภาพนาทีที่นายแสวงอายุ 58 ปีเป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชรนะคะเดินถือปืนเข้าไปในร้านขายของชำแล้วเจ้าของร้านก็ผลักเขาออกมาจนเขาเนี่ยล้มลง
ครับ
หลังจากนั้นก็เกิดการยื้อแย่งปืนขึ้นค่ะไม่นานก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดชาวบ้านในละแวกนั้นที่เห็นเหตุการณ์ก็ออกมาช่วยกันจนควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ เจ้าของร้านค่ะนายสุประชัยจิรศิลป์เกียรติบอกว่าคนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าร้านด้วยอาการมึนเมาค่ะแล้วก็เดินเข้าไปขอซื้อบุหรี่หลังจากนั้นก็เดินออกไปก่อนที่จะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งกลับมาครั้งนี้มีปืนนะคะกลับมาพร้อมกับปืนแล้วก็เอามาจ่อที่หัวของเจ้าของร้าน
อืม
ทำให้เกิดการยื้อแย่งกันจนกระทั่งปืนเนี่ยลั่นหนึ่งนัดเคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
หันกลับไปอีกทีนึงคือปืนเห็นปืนขึ้นมาจ่อ ผมก็เข้าไปแย่งปืนเขา
เราผลักออกได้ยังไง
ก็พยายามแย่งอะแต่ ปืนก็ เฉียดขึ้นหัวไปไงครับ
คือพาดมาที่บ่าเราเลยแล้วก็ยิงขึ้นมา
พาดมาที่บ่าแล้วก็ยิง
แล้วก็ลั่น
เขาก็บอกว่าผมชีวิตผมไม่อยากอยู่อยากติดคุก แต่ถ้าปล้นนะผมว่ามันไม่ เขาน่าจะต้องปืนมันต้องเข้ามาแต่แรกนี่เขาเข้ามาซื้อบุหรี่ปกติเลย
ขณะที่นายภาคภูมิจันทราพรนะคะพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยจับคนร้ายเนี่ยเล่าว่าขณะที่กำลังลงของอยู่หลังร้านปรากฏว่าเขาได้ยินเสียงญาติเนี่ยบอกว่ามีคนมาปล้นร้าน
โอ้โห
อืม
เขาก็เลยวิ่งออกมาช่วยแล้วก็ตะครุบตัวคนร้ายเอาไว้ได้ซึ่งผู้ก่อเหตุมีอาการขัดขืนรวมถึงมีอาการมึนเมาด้วยนะคะบอกเพียงแค่ว่าอยากติดคุกเพราะว่ามีคนหุงข้าวให้กิน
จะได้มีคนหุงข้าวให้กิน
อ๋อ
อ๋อ
แบบนี้ก็ได้เหรอ
โอ้โห แต่นี่น่ากลัวมากอ่ะมันเสี่ยงที่จะได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีผู้เสียชีวิตได้เลยนะ
ใช่
เออ
ทีมข่าวเนี่ยพยายามที่จะไปสอบถามนายแสวงผู้ก่อเหตุนะคะถามนายแสวงว่ามูลเหตุจูงใจทำทำไมแต่ปรากฏว่านายแสวงเนี่ยก็ไม่พูดอะไรพอถามไปถามมาว่าทำไปเนี่ยเพราะว่าอยากติดคุกเหรอนายแสวงก็พยักหน้าแล้วก็ยอมรับว่าใช่ใช่เบื้องต้นตำรวจเนี่ยก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่านะคะแล้วก็กระทำผิดพรบอาวุธปืนค่ะ
อืม
สูงวัยแล้วด้วยนายแสวงนะฮะไปอยู่ในคุกกันต่อนะฮะ
ค่ะ